การเมาส์มอมันค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์เฉกธนะสิริค่ะท่านเคยมาพูดคุยกับเราแล้วในรายการค่ะแต่วันนั้นพูดคุยกันไม่สะใจจริงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องบอกว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะอยากจะทราบเรื่องราวของคุณหมอมากขึ้นวันนี้เราก็เรียนเชิญคุณหมอมาค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ได้ข่าวว่าคุณหมอเคยได้เข้าเฝ้า
มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านด้วยใช่ไหมคะสมเด็จพระเจ้า
คุณหมอพอจะเล่าให้
ครับ
ภคินีเธอ
ฟังหน่อย
<coughs> ก็ ก็หลายครั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ เเขาเรียกว่าอะไรพระมารดาของท่านนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
พระสุนันทวดี
พระนางสุวัฒนา
พระนางสุวัฒนา
นา
แล้วก็เคยเข้าเฝ้าหลายครั้งแล้วก็ขณะนี้ ผมเป็นประธานมูลนิธิดุลยภาพบำบัด
ค่ะ
คือยังไงคะคุณหมอ
ในพระดุลยภาพบำบัดเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีเลขาคือคุณหมอระดาวัน นะคุณหมอระดาวันเนี่ยแล้วก็มูลนิธิเนี่ยอยู่ในพระ อุปถัมภ์ของ
อุปถัมภ์
พระองค์ท่านใช่ไหมคะ
ของท่านพระองค์ท่าน
อ๋อ
ค่ะ
เห็นบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยคืออายุคุณหมอเนี่ยกับพระองค์ท่านนี่คือ
มีความสามารถ
เอ่อคืออย่างนี้
ที่เรียกว่าเท่ากันเลยแต่ว่าเห็นห่างเดือนกันใช่ไหมคะปี
อายุปีเดียวกัน
ค่ะ
เดียวกัน
แต่ผม
เรียกว่าแก่
พระองค์ท่าน
อ่อน
อ่อนกับผมประมาณ
ค่ะ
เดือน
หนึ่ง
หนึ่งเดือนเดือนครึ่งเหรอคะ
ครึ่ง นะฮะแต่พระองค์ท่านมีมีความ อัจฉริยะพิเศษ
อืม
คือพระองค์ท่านต้องยอมรับว่าท่านไม่สมประกอบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าท่านมีอัจฉริยะพิเศษ
ค่ะยังไงคะคุณหมอ
สมมุติว่า ถามว่าเกิดปีอะไร
ค่ะ
สมมติอย่างผมเนี่ยปีฉลู
ค่ะ
ค่ะ
เดือนอะไรเดือนสิบเอ็ดตุลา
ค่ะ ค่ะ
นะ ท่าน วันที่เท่าไหร่เราก็บอกวันที่เท่านั้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ท่านเป๊ะเลย
ท่าน
วันอาทิตย์
ท่านสามารถบอกได้เลยว่าเป็นวันอาทิตย์
ใช่ทุกคนเลย
ไม่ว่าใครจะมาบอกแบบนี้
ไม่มีผิดเลย คือวันอาทิตย์หรือวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปีไหน
ไม่ว่าจะเป็นปีไหนเดือนไหน
ค่ะ
ไม่ทราบอันนี้ก็ในทางวิชาแพทย์นะฮะผมก็เป็นแพทย์
<laughs> ค่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
ท่านทราบได้อย่างไร
อะไรทำให้ ท่านตอบทันทีเลย
อ่า
เหมือนกับว่า คิดคำนวณ
ด้วยเร็ว
ยังกับคล้ายๆกับโห
คล้ายๆคอมพิวเตอร์
เหมือนคอมพิวเตอร์
เหมือนกับคอมพิวเตอร์เป๊ะเลย
ค่ะ อ๋อ
ฮะเพราะงั้นบางคนเนี่ยนะฮะเกิดวันเดือนปีแต่ว่าไม่รู้ว่าวันอะไร
<laughs> ไม่รู้วันอะไรแม้กระทั่งต้องบอกแม้กระทั่งหมอดูเองต้องมาบวกลบคูณหารตั้งนานกว่าจะทราบว่าคนคนนี้
ใช่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ค่ะ
เกิดวันอะไร
ทันทีเลย
ไม่ต้องเปิดปฏิทินด้วยเพราะว่า
อ๋อ
คนที่เคยเฝ้าท่านเนี่ยจะต้องรู้ดีเลยว่า
บางท่านก็ยังต้องเปิดปฏิทิน
อ่า
ท่านมีความสามารถพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันมันมันไปเกี่ยวข้องกับไอ้สมอง
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้เซลล์สมองประสาทอะไรผมก็ไม่ทราบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอบไม่มีผิดเลย
อื
เป๊ะเลย
ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่คุณหมอเคยได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะคะ
ก็ เรื่องราวใช่ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องราวของสุขภาพที่จะต้องเรียนถามคุณหมอต่อไปนะคะเรื่องราวของสุขภาพที่ไม่มีวันไม่มีวันจบเพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะอยู่ให้ถึงอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เวลานี้เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะงั้นร่างกายเราเนี่ยคือฮาร์ดแวร์
ค่ะ
ของเครื่อง คุณมีเครื่องคุณก็ต้องรักษาเครื่องของคุณให้ดีเหมือนคุณมีรถยนต์ขับ
ค่ะก็ต้อง
ค่ะ
คุณก็ต้องดูแลเครื่อง
รักษาตัวเครื่อง ค่ะ
เครื่องยนต์กลไกเป็นอะไรอะไรต่างๆคุณต้องดูให้ดีนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรต่างๆนะ
ร่างกายเราก็เหมือนกัน
ร่างกายเรายิ่งกว่าอีก
ค่ะ
นะเพราะงั้นคุณต้องดูเครื่องก็ต้องกระทัดรัด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นรูปร่างเนี่ยอย่างทั้งสอง
ทั้งสองคนค่ะ
สาวสวยทั้งสอง คนนี่เรียกว่าใช้ได้เลย
แต่ว่าต้องต้องอยู่แบบนี้ให้ให้ต่อไป
กระทัดรัด ต้องอยู่อย่างนี้จนกระทั่งตาย
ค่ะ
จนกระทั่งอายุแปด
จะมาอ้วนจะมาตัวใหญ่หรือผอมไปก็ไม่ดี
แปดสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบเลย
ส่วนมากมันจะไม่ถึงกับผอมไปส่วนมากมักจะอ้วน
ค่ะ จะขยาย
จะอ้วนขึ้น
ขยาย
แต่ว่าจะทำยังไงให้ให้สุขภาพดีใช่ไหมคะคุณหมอ
นะฮะ เนี่ย เอาละนี่นี่เรื่องกายนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นเวลาเครื่องคอมพิวเตอร์เราใส่โปรแกรมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วออกมาไหม
ออกมาค่ะ
ออกมา
ออกมา จิต
จิตของเราเป็นโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์
จิตของเราเนี่ยเป็นโปรแกรม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าเราคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องตั้งใจอย่าง
แน่วแน่
แน่วแน่
อ่า
ค่ะ
ต้องเอาจริงๆจังๆเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า
ค่ะก็เหมือนว่า
ซึ่งสอน
เหมือนเราโปรแกรม
คุณจะทำอะไรสำเร็จเนี่ย ท่านสอนถึงอิทธิบาทสี่
ค่ะ
แปลว่าอิทธิบาทสี่แปลว่าคุณเครื่อง จะทำอะไรให้สำเร็จนี้ต้องอาศัยสี่อย่าง
ค่ะ
มีอะไร
หนึ่ง ต้องสร้างความพอใจในสิ่งนั้นๆไม่
อืม
ค่ะ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องสุขภาพ
ค่ะค่ะ
ไม่มีโรคแข็งแรง
ค่ะ
ก็ต้องสร้างความพอใจในเรื่องของการไม่มีโรค
อ่าแข็งแรงแล้วอยากจะอายุให้ยืนยาว
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดา เราก็อยากจะเห็นลูกหลานเหลนอะไรต่างๆใช่ไหมเขาเขาเจริญก้าวหน้าเขามีความสุขเขามีความเจริญอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องสร้างความพอใจอันนี้ให้ได้
ค่ะพอพอใจแล้วอย่างไรต่อคะคุณหมอ
เพราะ ฉันทะต้อง
ฉันทะ
ทีนี้เขาก็จะบอกวิธีการให้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ต้องขยันทำตามนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าตั้งว่าจะทำอย่างนั้นแต่ก็ไม่ทำตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ทำ
คือรออย่างเดียวไม่ได้
อืม
ไม่ได้
อย่างเช่นอยากจะรวยนอนรออยู่
ต้องทำ
ว่า
บ้าน
ก็ไม่รวย
ไม่ได้ก็ต้องขยัน
ก็ไม่ได้
อ่
ค่ะ
ขยันเนี่ยคือหมายความว่า
า ค่ะ
ฉันทะวิริยะไง
ค่ะ
ขยัน ต้องตั้งอกตั้งใจทำขยัน
สมมุติเราเราโปรแกรมจิตเราว่าเราอยากจะมีอายุยืนเราก็ต้องมาวิริยะคือมาขยันว่าจะต้องทำอย่างไรให้ให้อายุยืน
อ่า ใช่ ก็ต้อง ใช่ก็ต้องอ่า แล้วจิต
อืม
อ๋อ
ตะใจต้องจ่อ
จดจ่อ
เราจะทำอะไรเนี่ยใช่ไหมมันจะมีตำรับตำราเขียนว่าหนึ่งสองสามอย่างนี้ต้องขยันต้องทำให้ได้
ค่ะ
เอาใจจดจ่อแล้ววิมังสาก็คือเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปอ่านเอาไปทบทวน
อืม ค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะ ให้ว่าเออทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ทำแล้วนั่นแหละครับจะทำสำเร็จ
ก็จะทำสำเร็จอย่าง
อืม
เข้าใจใช่ไหม
เช่นว่าเข้าใจค่ะคุณหมอก็คือเหมือนจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ค่ะว่าถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพหรือจะเป็นเรื่องงานก็ตามสามารถใช้อิทธิบาทสีได้
ใช่ รวมทั้งถ้าเป็นนักเรียนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนให้สำเร็จเรียนให้ดี
ค่ะ
นะอยากจะก้าวหน้าในการศึกษาเล่าเรียนนะให้ได้คุณอะไร
ค่ะ เกียรติบัตร
เกียรติคุณไปเกียรติบัตร
เกียรติบัตรอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเรียนทางอาชีวะหรือเราจะเรียนทางปริญญาอะไรก็
เกียรตินิยม ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่เพื่ออะไรเพื่อหาความรู้
อยากเรียนดีแต่ว่าไม่สนใจอ่านหนังสือมันก็เป็น
อืม
ถ้าไม่สนใจไม่ได้
ไปไม่ได้
อืม
ก็ต้องเห็นไหม
อืม
จริงๆแล้วต่างศาสนาอย่างน้องฟุกเองก็คือเป็นมุสลิมก็สามารถเอาวิธีการนี้มาใช้ได้
โอ้ยมัน
ได้ทุกทุกศาสนาเลย
ทุก
ใช่ไหมคะคือสร้างความพอใจว่าเราพอใจที่อยากจะให้เป็นอะไรแบบไหนแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรที่จะทำสิ่งนั้นแล้วก็ตามมาด้วยก็ต้องเอ่อจดจ่อคือตั้งใจสุดท้าย
อ่า ใช่ อ่า จดจ่อ วิมังสานี่เอาไปพินิจพิจารณาเอาไปอ่านเอาไปทบทวน
พิจารณาเลยว่าอ๋อ เหมือนว่าสิ่งที่ทำอยู่มันใช้ได้หรือยัง
เอาไปเปรียบเทียบ นะว่าเอ๊ะทำไม
ถ้าไม่ดีก็ต้องแก้ไข
แก้ไขปรับปรุงเข้าใจใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วตอนนี้พอเราเรารู้หลักอย่างนี้แล้วพับทีนี้เราก็มาดูคนที่จะมีอายุยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บไม่มีจะต้องเป็นคนที่จิตใจ
ค่ะ
ดี
สงบจิตใจดี
สงบ
เราต้องบอกว่าคุณหมอเองไม่มี
ค่ะ
หลักธรรมะไงล่ะ
โรคประจำตัว
อ๋อ
อืม
ธรรมะเอาสายธรรมะ
ค่ะ
คุณจะนับถือศาสนาไหนคุณก็ต้องรักษาศีลของศาสนานั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ศาสนาทุกศาสนาเขาก็จะมีข้อบังคับ
คัมภีร์
ใช่
นะมีศีล
ค่ะ
ศาสนาพุทธมีห้าข้อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด อย่าผิดอย่าพลาด
ค่ะ
นะไม่ว่าเอาอย่างแม่ผมนับถือศาสนาคริสต์ไม่รู้ว่าพระเยซูพระแม่เจ้าสอนยังไงก็ต้องรักษา
ค่ะ
ตามนั้น
อื
ระดับนั้นเอาหนูทั้งสองคนนี่ก็
ม นาก็เป็นอ่าแตก
ก็มีความแตกต่างกัน
อ่า
ต่างกันนะก็เป็นพุทธน้องน้องฟลุ๊กเขามุสลิมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั่นรักษาเพราะอะไรเพราะศาสดาทุกพระองค์เนี่ย
ก็สามารถใช้ได้ ค่ะ
ท่าน ท่านเหนือมนุษย์นะ
ค่ะ
เพราะงั้นท่านจะสั่งสอนอะไรต่างๆไว้หมด
ค่ะ
นะฮะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะงั้นอ่าในฐานะผมเป็นพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
<coughs> ศีล มีห้าข้อเรารักษาให้ดีที่สุด
ค่ะ
ผิดข้อ น้อยๆนะไม่ผิดเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ ดีที่สุด <laughs> ใช่
นะฮะใช่ไหม แล้วนอกจากนั้นจะสอนว่าจะทำอย่างไรอ่ะ คำว่าไตรสิกขา
ค่ะ
ไตรแปลว่าสามสิกขาศึกษาสามอย่างหนึ่งศึกษาเรื่องศีลสองเจริญสติเจริญสมาธิเห็นไหม
ค่ะ
ทางพุทธศาสนาจะสอนส, สมาธิวิปัสสนากรรมฐาน
ค่ะ
ทางมุสลิมก็จะมีละหมาดละหมาด
ละหมาด
ทางคริสต์
ก็จะมีเข้าโบสถ์
สวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้า
อืมพ่อโบสถ์
ค่ะ
นะนึกถึงถึงคำสอนของพระพุทธของพระเจ้า พระเยซูพระแม่เจ้านะฮะเอาใจจดจ่ออย่างนั้นใช่ไหมอันนี้ศีลสมาธิก็จะเกิดปัญญารู้
ค่ะ
อย่างที่สาม
ค่ะ
ใช่ไหมเกิดปัญญารู้ว่าควรจะทำอะไรยังไง
ค่ะ
อ่าทีนี้พอเรารู้
อืม
นี่เราเตรียมพร้อมอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้พับใช่ไหมเราก็ ดูแลสุขภาพน้ำหนักส่วนสูง
อืม
ที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดสูงเท่าไหร่ถ้าผู้ชายลบด้วยหนึ่งร้อยถ้าผู้
อันนี้เป็นเครื่องวัดเลย เอาร้อยลบ เป็น
ผู้หญิงลบด้วย
หญิงลบด้วยร้อย
เซนติเมตร
ร้อยสิบอ่า
สิบ
ผู้หญิงเอาร้อยสิบเอาอย่างมากร้อยห้า
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างรูปร่างของ
ค่ะ
หนูสองคนเนี่ยนะเขาเรียกว่าหุ่นนางงาม
โอ้
ค่ะ
เอาร้อยยี่สิบลบจริงไหม
ร้อยยี่สิบ ค่ะ
หนูสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบ ถ้าร้อยยี่สิบก็ราวๆสี่สิบกว่ากิโลน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ค่ะ สี่ประมาณสี่สิบแปดสี่สิบเก้าค่ะ
อ่าก็เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมน้อยกว่าร้อยสิบลบใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้นางนางงามใช่ไหมสูงร้อยเจ็ดสิบ
สูงมาก ร้อยแปดสิบก็ยังมีเกือบร้อยแปดสิบก็มีค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยเจ็ดสิบกว่าผมยังแค่ร้อยเจ็ดสิบผู้หญิงสูงร้อยผู้หญิงไทยนะ
เดี๋ยวนี้สูง
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบสอง
สูงมากค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักเขาแค่เท่าไหร่ห้าสิบกิโลเพรียวเห็นไหม
ห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องเอานั่นนะเอาเอาให้มันนะผู้ชายเอาร้อยลบผู้หญิงเอาร้อย
ร้อยสิบ
ห้าร้อยสิบ
เอาร้อยร้อยห้าร้อยสิบลบ
ค่ะ
นะฮะแล้วทีนี้เอว
ค่ะ
เอว
เอวเนี่ยนะผู้ชายอย่าเกินหัวเด็ดตีนขาดอย่าเกินสามสิบหกนิ้ว
เอวนี่วัดจากตรงไหนคะคุณหมอบางทีมาวัดเอา
วัด
ว่าคนละวัด
เอาใจตัวเองวัดเอวสูง
เอวสูงหรือเอวต่ำฮะ
อ่ะวัด วัดถึงสะดือ
อ๋อก็คือวัดกระ
เอาวัดตรงรอบ
รอบ
รอบ
สะดือ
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 ค่ะ
ผู้ชายต้องเท่าไหร่ฮะสามสิบหกนิ้ว
ผู้ชายไม่ควรจะเกินสามสิบ
หก
ห้าสามสิบหก
อ่ะอย่างมากสามสิบหกผู้หญิง
สามสิบหกนิ้วไม่เกินค่ะ
ผู้หญิงอย่าให้เกินสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
เพราะถ้าเกินนี้จะดูเหมือนท้องแล้วค่ะเพราะว่าอ้วนมาก
อ่ามันมันพลุยกันเพราะว่าไขมันเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเรารู้ขนาดของเราแค่นี้
ค่ะ
อ่านับว่าแสดงว่าใช้ได้แล้ว
พอละ
ค่ะ
ทีนี้ เราจะต้องรู้ว่ามีโรคอะไรในตัวไหม
อืม
ร่างกายเรามีโรคอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะงั้นทุกปีจะต้องเจาะ
ตรวจ
เจาะเลือด
เลือด
ค่ะ
ตรวจสุขภาพเหรอคะ
ก่อนรับประทานอาหารเช้า เอาเลือดนี่ไปตรวจ
ค่ะ
มันจะบอกหมดเลยทั้งน้ำตาลทั้ง
อ๋อ
ทั้ง ยูริกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งไอ้คอเลสเตอรอลไขมันอะไรต่างทุกอย่างเนี่ยบอกหมด
บอกหมด ค่ะ
แล้วก็ตรวจร่างกายให้ละเอียดเช่นมันต้นตรวจเอ็กซเรย์ปอดมีอะไรเปล่า
ค่ะ
มีวัณโรคไหมมีอะไรไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องตรวจตรวจร่างกาย แล้วก็พออายุเกินห้าสิบตรวจลูกตา
อ๋อใช่
อืม
เอออย่าลืม
ตรวจฟัน
ทุก ทุกอายุตรวจตรวจฟันด้วย
ตรวจฟันด้วย
ทุก
มีฟันผุหรือเปล่า
ทุกปีหรือว่าทุกครึ่งปีค่ะ
เอาก็ไปแล้ว
แล้วแต่
อาจจะทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็พออายุเกินห้าสิบตรวจความดันลูกตาด้วย
อ่
อ๋อ
เพราะงั้นหมายความว่าถ้าอะไรสูงเข้าใจนะ
า ค่ะ
เลือดเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่ามีอะไรสูงนิดหน่อย
อืม
ยาเพิ่งคิดเรื่องยาเป็นอันขาด
ต้องทำยังไงคะ
ก็ต้องเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกาย
อืม เช่นความดัน
จำ
อ๋อ
โลหิตสูง
สมมติว่า หนึ่งความดันสูงจะ
ค่ะ
จะสูงมากสูงน้อยอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำตาล
ค่ะเบาหวาน
เบาหวานเนี่ย
ค่ะ
หรือไม่งั้นยูริกไขมันนะฮะที่เป็นโรคข้อโรคอะไรต่าง
ขึ้น ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเผื่อไขมันสูงมันไปถึงหัวใจด้วยเพราะฉะนั้น ต้องไม่สูง
ค่ะ
แต่มีข้อสังเกต
อืม ยังไงคะคุณหมอ
ถ้าไขมันนะ สมัยผมเรียนจบแพทย์มาหกสิบปี ก็บอกให้ถึงสามร้อย จำไว้เลย
ไขมันน่ะเหรอคะ
ไขมันคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ค่ะ
ของผมเนี่ยสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสามสิบห้าเป็นประจำแต่สมัยผมเรียนแพทย์สามร้อย
ค่ะ
ตอนหลังๆนี่มาให้ลดลดลงมาเหลือสองร้อย
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าไงไหมจำไว้เลยนะครับผมพูดยันเลย ยาคอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลเนี่ยมันแพงมาก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดแต่จะกินยาอย่างเดียวระวังนะ ยาคือสารเคมี
ค่ะ
อืม
เพราะ ถ้ากินยาไปมากๆแล้วไม่ทำอย่างอื่น
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าควรจะทำยังไง
ค่ะ
คือป่วยเป็นความดันโลหิตสูงหรืออะไรสูงกับเบาหวานสูงกินยาเข้าไปคุมอย่างเดียว
ในที่สุด เอากินยากินยาเข้าไปนั่นแหละไตพัง
ค่ะ เพราะว่าไตก็ต้องทำการฟอกของเสียอะไรแบบนี้อีก
อ๋อ ใช่
กรองเพราะยาเป็นสารเคมี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แม้แต่กระทั่งแพทย์สมัยนี้ก็มักจะ
จ่ายยา
ใส่ยาอย่างเดียว
จ่ายยา จ่ายยาอย่างเดียวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระวังให้ดีเพราะว่า มันจะทำให้ไตพัง
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีทุกอย่างสูงแล้วทำยังไงคะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้พับนะ
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
ค่ะ
นะ ด้วยการเดินบางคนไม่ออกกำลังเลยนะเดิน
ไม่ต้องไปหักโหม
หรือไม่ไม่ไม่หักโหม
ค่ะ
นะเดินเดินเป็นเป็นครึ่ง
เดินวันวันละกี่นาทีคะคุณหมอจริงๆแล้ว
อาจจะครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เดินออกกำลังกายหรือถีบจักรยานอยู่กับที่หรือถีบจักรยาน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไปทำงานทำอะไรต่างแทนที่ใช้รถยนต์หรืออะไร
ก็ขี่ปั่นจักรยานไป
เดินไปหรือจักรยานไปถ้าไกลหน่อย สี่ห้า กิโลนี่จักรยาน
ค่ะ
สังเกตได้คนที่มีรถนี่อ้วนเร็วมากเลยค่ะคุณหมอไม่ได้ออกกำลังกาย
นะ อ่า เนี่ย ใช่
อืม
เพราะอะไรพอออกกำลังกายพับกล้ามเนื้อนี่มันจะแข็งแรงมากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจเข้าใจนะ
ค่ะ
เวลาเราออกกำลังกายหัวใจทำงาน
ไอ้ที่มันเหนื่อยง่ายเพราะอะไร ที่มันเหนื่อยง่ายเพราะกล้ามเนื้อหัวใจมันแฟบ
อ่า มันอ่อนแอ
อ่อนแอ
อ๋อ
กล้ามเนื้อมันหัวใจมันโตเท่ากับกำปั้นของแต่ละคน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันบีบเลือด ถ้าเผื่อหัวใจมัน มีแต่ผังผืดน่ะ
มันบีบไม่ไหว
อืม
มันมันก็เหมือนกับเราเหมือนกับเนี่ยมันมันก็บีบไม่ดีใช่ไหม
เกร็ง ค่ะ
ค่ะ
เมื่อบีบไม่ดีเลือด เม็ดเลือดเนี่ยเวลาบีบเนี่ยเลือดก็วิ่ง
มันจะวิ่งขึ้นสมอง
เม็ดเลือดนั่น มันเอา มันซับเอาสารอาหารแล้วไปเลี้ยงเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
คุณคิดดูนะฮะ เส้นโลหิตของเราเนี่ยนะใหญ่ที่สุด
ค่ะ
จนกระทั่งเล็กที่สุดที่มัน
เล็กมาก
ทั้งตัวเนี่ย
ค่ะ
พันโลกในสองรอบโลก
อืม
ของคนคนหนึ่งเหรอคะ
ของคนเดียว
ค่ะ
เพราะว่ามันแยะเหลือเกินเข้าใจไหมเพราะงั้นเราโดนอะไรนิดเดียวเนี่ยเลือดจะปื้ดออกมาเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ไอ้เลือดนี่แหละไอ้น้ำเลือดเนี่ยมันดูดซับเอาสารอาหารที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเบิดเดี๋ยวจะพูดเรื่องอาหารที่กินถ้ากินดีๆพับเนี่ย มันจะเอาสาร
เลือดก็ดีด้วย
เลือดจะโฟเลย
อาหารเอาวิตามินเอนไซม์แร่ธาตุต่างๆเอาไปเลี้ยงเซลล์
ค่ะ
ไอ้เซลล์นี่มันก็แข็งแรงกระชุ่มกระชวยถ้าไปกินอาหารส่งเดช
กินของมันของทอด
จังฟู้ด
กินของมันของอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ค่ะ
ไอ้เซลล์มันก็มันก็ ไม่ได้สารอาหารที่ดีเข้าใจไหม
มันก็เสื่อมใช่ไหมคะคุณหมอ
เพราะงั้น เซลล์มันก็ไม่แข็งแรงไง
ค่ะ
อืม
เพราะงั้นไอ้เซลล์ไม่แข็งแรงอวัยวะต่างๆในร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงเข้าใจ
อ๋
อืมค่ะ
นะ
อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหาร ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า มนุษย์ เป็นสัตว์กินพืช เพราะงั้น ถ้าไปกินเนื้อสัตว์ล้นเกิน
ค่ะ
อันนี้อันตรายมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะต้องเน้นเรื่องผักสดผลไม้สด
ค่ะ
คือลดเรื่องของการรับประทานเนื้อสัตว์
ลดเนื้อสัตว์โดยเฉพาะสี่เท้าสองเท้า
ค่ะ
ไม่มีเท้ากับมีมากกว่าสี่เท้า
อ๋อ
เนื้อย่อยง่ายเนื้อสีขาวนึก
ค่ะ
ปล
นึกออกไหม
เนื้อเนื้อขาวเนื้อ
า
ปลากุ้ง
ไก่เนื้อปลา
อะไรพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจนะ
แล้วจริงๆแล้วควรจะเริ่ม
แต่สมมุติ
จะเริ่มอายุเท่าไหร่คะคุณหมอถ้าเกิดเด็กๆอย่างเงี้ย
สมมุติจะไม่กินเนื้อสัตว์เลย
ค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกว่า
มังสวิรัติ
มังสวิรัติ
ค่ะ
ค่ะ
หรือ vegetarian
ค่ะ
ค่ะ
vegetarian หรือมังสวิรัติมีสองอย่าง ถ้าเป็น vegetarian vegetable
ค่ะ
vegetable กินแต่ผัก
ผัก ถ้าเป็น fruit fruitarian
ผลไม้
ก็คือกินผักผลไม้
กินผลไม้แล้วแต่
มีสองแบบใช่ไหมคะ
ผม จะหนักไปทาง fruitarian
ฟรุตเทเรียนคือเป็นผลไม้
ผลไม้
แล้วพวกนมอะไรแบบนี้คะคุณหมอ
ค่ะ
คนไทยเพิ่งจะเริ่มดื่มนมหลังสงครามโลก
อ
ก่อนหืน้านั้นคนไทยไม่เคยดื่มนมเลย
ม
แสดงว่า
แต่คนไทยแข็งแรงมาก
ก็แข็งแรง
ฝรั่งเขาจะขายนม
เออ
ค่ะ
เข้าใจมา
ค่ะ
คือพูดง่ายๆเราสามารถก็ทานผักที่มันมันมีแคลเซียมได้
ไม่จำเป็น จำความไม่เลยผมพูดเลย
ผักมีแคลเซียมเหมือนกัน
ผมนี่ไม่แตะไม่ต้องกินเลยอดนมแม่มาตั้งแต่สองขวบ
ใช่ ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องนม
ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
เราก็ไปทดแทนอย่างอื่นทางปลาก็มีแคลเซียมเหมือนกัน
เพราะว่า เข้าใจไหมถูกต้อง
ค่ะ
อืม
มาโทนมนี่แคลเซียม
น้อยมาก
ขี้ผงน้อยมาก
ค่ะ
เขาจะขายนม
ค่ะ
จำไว้
อืม
บางคนก็แพ้ด้วยทานนม
ประเทศ
อืม
ที่เขาเจริญเนี่ยบ้านเขานมโตแค่เนี่ย ผมพูดถึงวัวนะ
ค่ะ <laughs>
เข้าใจนะเพราะงั้นนมมันเหลือ
<laughs> เต้าเต้าของวัวเต้าของวัว
เต้าของวัว
หนึ่งเต้า
ค่ะ
เพราะงั้นมันเหลือเหลือก็เอามาทำนมผง
เหลือเฟือ
ค่ะ
แล้วเอามาผสมน้ำแล้วก็มาขาย
เขาก็มาขายประเทศเรา
อืม
เพราะว่าไอ้นมเนี่ยมันสามารถจะทำมูลค่าเพิ่มได้ทำเป็นครีมทำเป็นอะไรต่ออะไรเห็นไหม
ค่ะทำเป็นครีมทำเป็นชีสทำเป็นผงทำเป็นกลองเป็นอะไรเยอะมาก
เพราะงั้นมัน ใช่เป็นชีสเป็นกล่องเป็นอะไรต่างขาย นี่เป็นเรื่องค้าขาย
อืม
เพราะงั้นอย่าไปบ้ากินนมแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนยุโรปกับคน
เอเชีย
เอเชียแขก
ค่ะ
ค่ะ
พวกอินเดีย
ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้กินนมมา
เป็นพันพันปี
เป็นหลายๆพันปี
ค่ะ
ไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้นม
ค่ะ
ผมมีลูกเขยเป็นคนอังกฤษ ดื่มนมไม่ได้
อืม
แพ้ แต่อาการแพ้เขาจะไปคล้ายกับหายใจไม่ค่อยออก
อ่าอันนี้เป็นเหมือนเหมือนกับฟุ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้า
กเลย
เออ
คนไทยแพ้มักจะลงท้อง
อ่าอาจจะท้องเสีย
ใช่ท้องเสีย
ท้องเสียเลยกินนมไปไม่ถึงชั่วโมงนะจูดเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่าพันธุกรรมและสรีระไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยแพ้นม
ค่ะ
อืม
ทีนี้เด็ก
เพิ่งเกิด
ถูกสอนให้กินกินบางทีเด็กมีอาการแพ้
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใหญ่บังคับให้กิน
ผู้ใหญ่บังคับไม่กินเพราะงั้นมันจะมีอาการแพ้จะมีอาการบางทีคล้ายๆกับ
เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแพ้นม
หายใจไม่ออกเหรอฮะ
เป็นหืด
ใช่
อะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขอให้ย้ำเลยนะ
ค่ะ
คุณคิดดูนะ คุณดูช้าง ดูแรด ดูยีราฟ มีไหมกินนมกินกินเนื้อแล้วตัวทำไมใหญ่
ค่ะ มันกินนม
อ่า
กินผักค่ะ
สัตว์กินพืช
กินกินหญ้ากินผัก
อายุยืนตัวใหญ่
ไดโนเสาร์
หมายถึงอะไร
อ่า
ใช่ ตัวใหญ่
เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าในในผักในพืชในอะไรพวกนี้นะฮะมันมีทั้ง
มีสารอาหารครบถ้วน
มีครบถ้วนหมดมีทั้งโปรตงโปรตีนแต่เราต้องทาน
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตแคลเซียม
มากหน่อย
อืม
อืม
เข้าใจนะเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นอย่าอย่าเน้นอย่าเข้าใจผิด
ก็บางคนเข้าใจผิด
ต้องกินผักกินผลไม้ให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ ถ้าเป็นผัก จากต้นไม้ใหญ่ ผักกูดผักอะไรก็แล้วแต่ที่จากต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
สารต้านมะเร็งก็สูงมาก
ใบมะขาม
คือ คือถ้าต้นไม้ใหญ่จะดีจะดีกว่าเหรอคะ
ใบมะขามอ่อนนะ ยอดแคดอกแคฝักอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
เข้าใจนะ
ค่ะ
แล้วก็ ยอดมะกอกอ่อนยอดมะม่วงไอ้ที่จิ้มน้ำพริกที่ชาวบ้านกินกันน่ะ
สารอาหารเยอะมาก
อืม
สารอาหารแล้วก็ไอ้โปรตีนอะไรต่างๆนะ
รวมอยู่ทั้งหมดแล้ว
เต็มที่เลยเข้าใจไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยคือสัตว์กินพืช
ค่ะ
สัตว์กินเนื้อมันออกทีละครอกใช่ไหมออกลูก แล้วเราออกทีละครอกเปล่าออกทีละตัวใช่ไหม
อย่างมากก็สอง
ค่ะ
เห็นไหม
อย่างมากก็สอง
เอาอย่างมากก็สองนานๆทีจะ
<laughs>
สาม
มีแฝด
นานๆทีจะมี
ค่ะ
เข้าใจนะ
แฝดสามแฝดสี่
ค่ะ
เพราะงั้นแล้วก็สัตว์กินเนื้อเนี่ยหน้ามันเหี้ยมแล้วมันมีเล็บคมมันต้องฉีกระชาก
ฉีกเนื้อค่ะ
แล้วมันไม่มีกรามสัตว์กินเนื้อไม่มีกราม
ค่ะ
คนเห็นไหมสัตว์กินพืชเนี่ยมีกราม นะแล้วพวกกินพืชอายุยืนคุณดูเต่าเต่าอายุตั้งสองร้อยปี
ค่ะ
ช้างนี่แปดสิบกว่าปี สัตว์กินเนื้ออย่างมาก สิงโตอย่างมากสามสี่สามสิบห้าปีตายแล้ว
ตายแล้วอ๋อ
ค่ะ
สุนัข สิบปีสิบห้าปีเห็นไหม
ห้าปี
ก็ตายแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้น อย่าเข้าใจผิด
ค่ะ
เข้าใจไหมเขาจะขายเนื้อนมไข่แล้วก็จำไว้เลยน้ำมันที่ดีคือน้ำมันมะพร้าว
อ่
น้ำมัน
ยืน
า
มะพร้าว
ยันเลย
มาแบบสกัดแบบเย็นหรือแบบร้อนก็ได้เหรอคะ
ได้น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ดีมาก
ก็คือมาใช้แทนน้ำมันทั่วไปที่เราทำกับข้าวนะคะ
เห็นไหมเขาจะขายถั่วเหลือง
เขาก็ทำเป็นน้ำมันถั่วเหลือง
อ๋อ
บ้านเรานี่มะพร้าวนี่ทุก ทุก ทุกพื้นที่ ประเทศไทยมีห้าแสนตารางกิโลเมตรปลูกมะพร้าวได้
ค่ะ
เพราะงั้นเนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ดีมาก
ค่ะ
ทำให้สุขภาพอนามัยดีและอีกอย่างหนึ่ง เมืองไทยมี มีโสมไทย
ไม่ต้องเป็นโสมจีนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่โสมจีนไม่ใช่โสมเกาหลี
ต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โสมไทยนี่คือ พืชที่มันปัก
ฝัง
ฝัง
ดิน
ขิง
ค่ะ
ข่าตะไคร้
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อพวกนี้คือโสมไทย
โอ้
นี่คือโสมไทยและสดด้วยกระชาย
อ๋อ ค่ะ
โอ้
ขมิ้นอ้อยขมิ้นชันเป็นสารต้านมะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้น
คืออะไรที่ฝังดินแล้วเราเอามาทานเป็นหัวเป็นราก
อะไรที่มันฝังดินอยู่เป็นหัวเป็นราก
อืม
ค่ะ
แล้วมันสดด้วยเห็นไหมเพราะงั้นเรา เราเรามีของดีๆ
ค่ะ
อยู่ในบ้านเราอยู่ในเมืองเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นคนคนอินเดียกินขมิ้นมากคนใต้กินขมิ้นมากมะเร็งน้อย
อ่า
ค่ะ
เออเพราะงั้นเรามีหมดทั้งขมิ้นอ้อยขมิ้นชันกระชาย
ค่ะ
ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาทำไมเรียกน้ำยาล่ะก็
เป็นยา
ทำจากกระชายมันเป็นยา
เป็นยา
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมไอ้สดสดและไอ้ต้นไอ้ไอ้ยอดใบอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ผักตลาดเนี่ยชิดซ้ายไปเลย
ค่ะ
เข้าใจนะเพราะงั้น
<laughs>
ขอแนะนำเลยครับ
ปลูกเองได้
ที่บ้านถ้ามีดินนะ
ค่ะ
จิ้มมันให้หมด
ปลูก ขึ้น
ขิง
ขึ้นหมด
ตะไคร้ก็แบบว่าถ้าเรากินแล้ว
ข่าตะไคร้
ขิงข่า
เหลือก็ไป
กระชาย
ตะไคร้โหระพาใบ
หัวหอม
โหระพากระชาย
กะเพรา
ขึ้นหมด
อ๋อ
ขึ้นหมดนะ
ขนาดดินนิดเดียวยังขึ้นเลยค่ะ
มะรุม มะรุมเนี่ยคุณกินได้หมดเลยนะตั้งแต่ดอกมันตั้งแต่ช่อ ที่บ้านผมมีมะรุมสี่ห้าต้น
ก้า ที่อินเดียเขาบอกไว้เลยว่าถ้ามีมารุมไว้หน้าบ้านเนี่ยเหมือนเป็นเป็นโรงงานยาเลยนะคะ
นะ นั่นแหละมะรุมนี่ดีมาก สมมติเรามีมะรุมมากๆใช่ไหมไอ้ที่มันออกเป็นฝัก
ค่ะ
ยาวๆอ่อนๆโอ้โห นั่นสารอาหารเต็มเลย
เทียบเลย
ไม่ต้องปล่อยให้มันแก่ปล่อย ให้มันแก่นานๆอันก็ทำอะไรๆต้ม
ต้มต้มส้มเ
ต้มส้มเอ๊ะ
แกงส้ม
ป็นแกงส้มมะรุม
แกงส้มมะรุม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เวลาไอ้อ่อนๆเนี่ยเอามาสับๆโอ้โห
ถ้าอ่อนๆแล้วเขาไปทำอะไรคะ
ใส่ไข่เหรอะคะ
วิเศษมากเหมือน
ไม่สับๆแล้วแล้วไปทำไง
ดียิ่งกว่าอร่อยยิ่งกว่า
แล้วมาทานยังไงคะคุณหมอถ้าอ่อนๆเอามาสับๆอ๋อ
อ๋อผัดน้ำมันหอย
อ๋อ
ผัดน้ำมันหอยได้เลย
อร่อยยิ่งกว่า อะไรล่ะ
บรอกโคลี
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
อร่อยกว่าบรอกโคลี
อร่อยและเป็นประโยชน์เป็นสารต้านมะเร็งอย่างดีเลย
อ๋อ
ใบ เห็นไหมคุณกินใบมะขามอ่อน
ใบมะรุม ค่ะ
มะรุมเนี่ยไม่ต้องไปอ่อนนะใบยอดมะรุมใบเนี่ยรูดรูดมาเนี่ยเป็นสารต้านมะเร็งอย่างวิเศษ
ค่ะ ใบเอามาทำอะไรคะคุณหมอ
ใบมะรุมคุณเอามามีมียำมีอะไรก็แล้วแต่หรือสลัดสลัดนี่รูด
ใส่เข้าไป
อ๋อเหรอฮะทานเป็นสลัดสดๆเลย
รูดใบมาเหมือนรูดใบมะขาม เออเพราะใบใบมะขาม ใบมะขามที่มันมะขามแก่
มะขามอ่อน
ค่ะ
ค่ะ
ใบมันหนากว่า
แข็งๆค่ะ
ใบมันหนาค่ะค่ะ
ใช่ไหม แต่เรากินยอดใช่ไหม
เพราะว่ามันอ่อน
ใช่ค่ะ
อ่า ใบมะรุมนี่คุณรูดรูดมาเลย
กินได้ตั้งแต่อ่อนจนแก่ไปเลยเหรอคะ
ใช่
อ
อ๋อ
เออรูดรูดืมาเลยนี่แหละเป็นสารต้านมะเร็ง
ม ไม่จำเป็นที่ต้องไปทานย
อ๋อ
นี่แล้ว
าปฏิชีวนะ
เนี่ยผิวหน้าคุณสวยๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมันมะรุม
อ๋
อ่า
น้ำมันมะรุม
อ
เครื่องสำอางในต่างประเทศใช้น้ำมันมะรุม
อืมตอนนี้ที่บ้านเราก็มีเหมือน
อืม
น้ำมันมะรุมน้ำมัน
กันมะรุมที่มาทำเป็นเครื่องสำอาง
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มฮิตน้ำมันมะรุมน้ำมันมะพร้าวมากขึ้น
มะพร้าว นั่นแหละแพงมากนะ
แพงค่ะ
นั่นแหละ
กว่าจะมาสกัดได้
คุณไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางต่างประเทศแพงเนี่ย
ค่ะใช้ของไทยนี่แหละ
ใช้น้ำมันมะรุมเนี่ยทาหน้าสวยกว่าใช้เครื่องสำอางในซ้ำไป
ค่ะ อ
อืม
เข้าใจไหม
ื
ค่ะ
ม
หน้าคุณสวยๆอย่างเงี้ยนะ คุณใช้เครื่องสำอางใช่ไหมคุณเปลี่ยนใช้น้ำมันมะรุม
ค่ะ
อืม
ใช้น้ำมันมะรุมทาโอ้โหจะสวยกว่านี้อีก
อ่า
นะ
อ่า
นะคะอ้าวเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเลยค่ะ
<laughs>
อ่า
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาถามคุณหมอต่อค่ะนอกจากอาหารแล้วมีอะไรอีกที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นยืนยาวค่ะ
ค่ะ